ถ้าอยากรู้เรื่องบอลไทย ให้นึกถึงบ้าบอลไทย ช้างศึกU23 สร้างเซอร์ไพรส์ระเบิดฟอร์มอันสุดยอดเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้2-0 ผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ที่สนามอัลยานูฟสเตเดียม กลุ่ม C นัดแรก ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิรัก ผลการแข่งขัน ช้างศึกU23 ของเราสามารถเอาชนะทีมชาติอิรักU23 ไปได้ ด้วยสกอร์2-0 โดยประตูแรก เกิดขึ้นในนาทีที่ 26 เป็นการโชว์คลาสยุโรปของเอราวันกานิเย่ที่เปิดบอลให้วาริชชูทอง สอดเข้าไปยิงโล่งๆ ลอดขาอุสเซนนายทวารของอิรักเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยออกนำ1-0 ส่วนประตูที่ 2 ทีมชาติไทยได้จากการเตะมุมทางด้านขวา โดยวาริชชูทองเปิดโด่งเข้าไปกลางประตู เข้าหัวของธีรศักดิ์เผยพิมายโฉบเข้ามาโหม่งเข้าประตูอย่างสวยสดงดงาม ให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้2-0 สร้างประวัติศาสตร์ลบสถิติเก่าที่ไม่เคยชนะอิรักในรุ่นU23 ได้เลย จากการพบกัน 6 ครั้งทำได้แค่เสมอ 3 ครั้งและแพ้ไป 3 ครั้ง นัดต่อไปไทยจะพบกับซาอุดิอาระเบียในวันศุกร์ที่ 19 เมษายนที่สนามคอลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลเวลา 22:30 น.เช่นเดิม คอยลุ้นและเชียร์กันไปพร้อมๆกัน ถ้าคุณบ้าบอลไทยเหมือนกับเรา อย่าลืมกดติดตามช่องบ้าบอลไทยนะครับ ขอบคุณครับ